ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ปฏิปทาเพื่อบรรลุมรรคผลของคนทั่วไป ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับมรรควิธีที่ง่ายหน้าหนึ่งร้อย จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบสอง หน้าที่เก้าสิบห้าข้อที่เจ็ดสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีเจโตวิมุตติเป็นผล มีเจโตวิมุตติเป็นอานิสงส์ ย่อมมีปัญญาวิมุตติเป็นผล มีปัญญาวิมุตติเป็นอานิสงส์ ธรรมะห้าประการเป็นไฉนคือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีปกติ ตามเห็นความไม่งามในกายอยู่ สอง เป็นผู้มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหารอยู่ สาม เป็นผู้มีความสำคัญว่าเป็นสิ่ง ไม่น่ายินดี ในโลกทั้งปวงอยู่ สี่ เป็นผู้มีปกติ ตามเห็นว่าไม่เที่ยง ในสังขารทั้งปวงอยู่ ห้า มรณสัญญา เป็นสิ่งที่ภิกขุนั้นเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในภายในอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการเหล่านี้แล เมื่อบุคคลเจริญ กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีเจโตวิมุตติเป็นผล มีเจโตวิมุตติเป็นอานิสงส์ ย่อมมีปัญญาวิมุตติเป็นผล และมีปัญญาวิมุตติเป็นอานิสงส์ เมื่อใดภิกขุผู้มีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เมื่อนั้นภิกขุนี้เราเรียกว่า เป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ถอนกลอนออกได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึก ปลดธงลงได้ ปลงภาระลงได้ ไม่ประกอบด้วยวัตตะ ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุชื่อว่า เป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้อย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละอวิชชาเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้อย่างนี้แล ภิกขุ เป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้อย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละชาติสงสาร ที่เป็นเหตุ นำให้เกิดในภพใหม่ต่อไปได้ ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้น อีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่า เป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้อย่างนี้แล ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้อย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละตัณหาเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียด ขึ้นได้อย่างนี้แล ภิกขุชื่อว่า เป็นผู้ถอด กลอนออกได้อย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่า เป็นผู้ถอดกลอนออกได้อย่างนี้แล ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึก ปลดธงลงได้ปลงภาระลงได้ ไม่ประกอบด้วยวัตตะอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละอัสมิมานะเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไป เป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึก ปลดธงลงได้ ปลงภาระลงได้ ไม่ประกอบด้วยวัตตะใดๆอย่างนี้แล